นะว่าไปหาต้อคนปีเลย ว่าน่ะ
สั่นเรื่อยให้เขาได้เลย เรื่อยปืนเลย
สั่นนี้อย่าสั่นนี้อย่าไปเอาสั่นนี้
ให้มาถ่ายรูปแล้วไปอาบน้ำเป็นอะไรนี่ไปนะ เป็นกะลีนะ
เอาก็ยัด
วันลำดำมองฟ้าข้ามแค่แบบถ่ายรูปวันเพราะอาบน้ำเป็นอะไรนี่ไปนะ
เอาหัวนอนเดี๋ยวไปนั่งนะ
เอ๊ะเป็นคนรักไง
คอยไป
ไหน เอานะ
ไปลำบากว่า
เนื้อ ขาที่ไปขาไหน
นี่เราบอก
นอน
ทำอะไรครับอันนี้ช่างหยด นี่เรียกว่าอะไร
นะ
เนี่ย
ละเอียดนิดเลย
เนี่ยจะรู้แล้วเขาเรียกว่าอะไร นี่เขาเอาไปสวมกันน้ำ
ตอบ โอ้ เอาไปสวมกันน้ำ ช่างนี้ตอบกวนบอกเลด ให้ลุงแกะหวดเลย แข็งแรงหน่อย
ยอดติด
เอาไป หัวหน้านี่เขา ว่าเสี่ยวมาก เอาทีนี้อะไรเลย เอาทีนี้หาย
ไปละ ตามมองไปเลย แล้วดิเอาเอวนี่คือไปเรื่องเขานะ เดินเกี่ยวตัวขี้นี่แหละโอ้ยอันนั้นแหละ วันเลย เวลาใจเว้ย
เฮ้ยดีนะ
ไปตอนนั้น ขึ้นไปไหนนี่ เก็บไปท้ายลงเก็บไปท้ายตอนตกมา
ต่อเลยนะ
ง่ายๆขนาดที่บอกว่าตกมา
เฮ้ย โอ้โหแล้วยกขึ้นมายังไงนะ หนักแท้พี่น้องที่ไปอีกคนหนึ่ง
มันจะกล้า
เชิญด้วยอีกคนหนึ่ง พี่หยดด้วยอีกคนหนึ่ง ครบ
โอ้ยหยอกเลยหยอก
ขึ้นให้หมด ใหญ่แท้โอ้โหลุงแกะอยู่บนยอดเลย
ไปงอน
เอาละครับ อันนี้เรียกตัวอะไรนี่
เป่าลม
เบ้าลม
เป่า
เป้าลม โอ้ย
เป่าลม
เป้าลมครับ
ตามมาเลยยศ
ยก เป้าลมอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ช่างไม้ครับวัดตันกงกำลังยกเป้าลมขึ้นไปติด เป้าลมเป้าลม บอกผิดอายเขาด้วย อ่ะเอาไว้กันเลย
กันล้มมั้ง กันนกเกาะดิ
ตอบกวนแท้
อะไร เอาอยู่บนนะ เราอยู่บนใช่ไหมหัวเท้าวะ
ไปแล้วเหมือนกันมันเดินเหมือนกันแหละ ทางนี้เดินออกไปนู่นน่ะทางนี้มันขึ้นถึงทางนี้แล้วอ่ะ
เอาขาที่ไปนั่นขานู้นไปนู้นไป ขานู้นไป